ค่ะวันนี้เราช่างรัฐจะพามา ดูทำความสะอาดพื้นนะคะ อันนี้เป็นพื้นกระเบื้องที่เราจะส่งงานนะคะ เราก็จะมา บอกเคล็ดลับนะคะว่า จะขัดกระเบื้องที่เปื้อนสีและเปื้อน คราบปูนออกได้อย่างไรนะคะ ขั้นแรกเลยเราก็ เทน้ำยาค่ะ น้ำยาดันฝุ่น ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เราเทไป เทให้อยู่บนกระเบื้องนะคะ แล้วเราก็เอาสกอตไบรท์ขัด ขัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคราบสีกับคราบปูนที่ติดนะคะ ติดอยู่กับกระเบื้องก็จะหลุดออก แล้วก็ จะไม่ทำให้ยาแนวเสียนะคะ ยาแนวก็จะ ขาวขึ้นมา จากเป็นคราบฝังแน่นนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่เจ้าของบ้าน ทำเองได้เลยนะคะ อันนี้เราก็มาขัดพื้นเพื่อจะส่งงาน เจ้าของบ้านนะคะ นี่นะคะ ขัดไปเรื่อยๆ ขัด เม็ดสีที่มันติดอยู่กับกระเบื้อง ก็จะหลุดออกนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเริ่มขาด ตรงช่องยาแนวที่เรายาแนวไว้มันก็จะไม่เสียนะคะ ทำให้ ร่องยาแนวที่ดำ เป็นคราบฝังแน่นจะหลุดออกง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ ขัดไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ขัดไปเรื่อยๆ แล้วกระเบื้องที่เม็ดสี มันจะหลุดออกนะคะ ตรงไหนที่เป็น ปูนนะคะ ที่มันติดอยู่กับกระเบื้อง เราก็ใช้คัตเตอร์ ขูดออกแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกระเบื้องเก่านะคะ ที่เรารีโนเวทบ้านใหม่ แล้วเราทาสีตกไปเลอะกับพื้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ขัดไปเรื่อยๆ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ทิ้งไว้สักครู่แล้วเรา จะมาทำยังไงต่อนะจ๊ะ หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ทิ้งไว้สักครู่แล้วเราก็เอาผ้าชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็มาเช็ดออก นี่จ้ะ นี่นะคะคราบดำๆตรงพื้นกระเบื้องที่เป็นรอยนะจ๊ะ มันก็จะขาวขึ้นแล้วกระเบื้องก็จะดูเหมือนใหม่ขึ้นนะจ๊ะ เสร็จแล้วนี่ เหมือนกระเบื้องใหม่เลยนะจ๊ะ นี่ จ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างรัตน์ด้วยนะจ๊ะ มีอะไรดีๆจะมาแนะนำให้อีกนะจ๊ะ ก็ลืมบอกไปน้ำยาดันฝุ่นนะจ๊ะ ถ้าเป็นสีชมพู ยี่ห้อนี้จะดีมากเลย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ